สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในแวดวงการศึกษา รวมทั้งยังนำเสนอข้อมูล ข้อคิด และแรงบันดาลใจดีๆจากทั้งทางครู อาจารย์ รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศไทย ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นใดนั้น ติดตามรับชมครับ
จะเรียนรู้และถ่ายทอดต่อไป ขณะนี้เราอบรมครูได้ถึง สามแสน คน แล้วยิ่งกว่านั้นเราตั้งคณะกลุ่มพิเศษที่ไปช่วยโรงเรียนเล็กๆ สิบสาม โรงเรียน ซึ่งได้ผลดีมาก แต่ละโรงเรียนเรียน coding ประยุกต์ใช้กับวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น แล้วประสบความสำเร็จเขาอาสาเลยค่ะ ว่ากลุ่มโรงเรียน เจ็ดแปด โรงเรียนนี้เขาจะช่วยทำให้ เจ็ดแปด โรงเรียนนี้เรียน coding ให้สอดคล้องกับบริบทของวัฒนธรรมประเพณี เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผู้เรียน เพื่อเพิ่มเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้ เพราะฉะนั้นการเรียน coding ต้องสนุกเข้ากับบริบทและวัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วก็เพิ่มมูลค่าตัวเองและเพิ่มมูลค่าให้กับครอบครัวและชุมชน
สิ
แต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เราค่อนข้างจะติดลมบนแล้วนะคะ
ค่ะ
มันไปได้ค่อนข้างดี
ค่ะ
เราจึงขยายออกจากสถานศึกษาแล้วค่ะ ตั้งอย่างที่ท่านรองวิษณุบอกว่าเรามีคณะกรรมการ coding แห่งชาติ นั่นหมายถึงการศึกษา coding จะต้อง for all สำหรับทุกคนและทุกคนก็ต้องเรียน coding กระทรวงศึกษา เจ็ดแปด ล้านคน นอกเราออกไปนอกกระทรวงไปเชิญตัวแทนของทุกกระทรวงมาร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ coding เพื่อจะได้อยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือยุคดิจิทัลได้อย่างมีความมั่นคง มีภูมิคุ้มกัน และอย่างมีความสุขแข่งขันชนะคนอื่นได้ ท่านจะเรียนวิชาใดก็ตาม ท่านจะรักอาชีพอะไรก็ตาม จะเป็นนักอะไรก็ตาม ท่านจะต้องมี coding ประจำใจ แล้วทำบ่อยๆ ทำทุกวัน ท่านก็จะเก่งขึ้น ทำให้ท่านสามารถที่จะแก้ปัญหาสลับซับซ้อน แล้ว coding คืออะไร จะต้องพูดซ้ำอีกไหมคะ
ค่ะ
ดีไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
พูดสักเล็กน้อย coding มีสองอย่าง คือ unplug coding กับ plug coding ก่อนจะไป plug coding ก็ต้องมี unplug coding เป็นพื้นฐานเพื่ออะไรคะ เพื่อสร้าง ทักษะใหม่ๆ อย่างน้อย หก ทักษะที่ยุคดิจิทัลต้องการและต้องมี ถ้าท่านไม่มีทักษะ หก ทักษะนี้ก็จะอยู่ในยุคดิจิทัลที่มีการผันผวนมาก ไม่ได้ เราก็จะไม่ปัง เราจะเรียนเก่งเราได้เกียรตินิยม แต่ว่าถ้าเราไม่มี coding จบแล้วตกงาน ห้าแสน คนนี้เราจะทำอย่างไร อันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่จะต้องเรียน coding คืออะไรคะ เริ่มต้นสองอันเลยนะคะ อ่านเขียนอย่างมีวัฒ เอ่อ มี มีจิตวิญญาณ มี
วิจารณญาณ
มีวิจารณญาณ คืออ่านรู้เรื่อง ไม่ใช่สักแต่ว่าอ่าน
ค่ะ
อันที่สองเขียนให้คนรู้เรื่องและสื่อสารได้ อันนี้เป็นหลักที่ทุกคนจะต้องมีในอนาคต มีอยู่แล้วก็เพิ่มขึ้นได้ อันที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกนี้มีความสำคัญ เป็นทักษะใหม่ที่เราอยากจะให้เด็กของเราคนของเราทั้งประเทศมีก็คือว่าคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผล เชิงวิทยาศาสตร์ เชิงคณิตศาสตร์ แก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน ลงมือทำ ทำผิดทำใหม่ได้ ด้วยหลักทักษะหกอย่างนี้ทำให้ท่านแก้ปัญหาก้าวข้ามวิกฤตได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเด็กทุกคน คนไทยทุกคนจะต้องมี coding coding for all all for coding เพื่อชีวิตที่สดใส
ค่ะ ขอสไลด์หน้าแรกนิดนึงค่ะ สไลด์หน้าแรกของ Presentation เลยนะคะ ภายใต้แนวคิดที่จะเติมต่อยอดต่อจากนี้ไปนะคะ ในส่วนของ Coding ก็คือภาคขยายจาก Coding for All เป็น Coding Commune ก็คือสร้างการมีส่วนร่วมให้กับทุกภาคส่วน
ค่ะแล้วก็ coding ถัดไป เดี๋ยวคนจะลืมบอก
ค่ะ
คุณหญิงพูด coding ไม่พูดถึงเครื่องคอมพิวเตอร์เลยเหรอฮะ อันนั้นเป็นขั้นตอนต่อไป อ่าน plug แล้วก็ plug น้อยๆถ้าเก่งขึ้นก็
ค่ะ
plug มากๆ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เอ ไอ เอ อาร์ ไอ โอ ที มาช่วยในการแปลงความคิดของท่านที่ตกผลึกแล้ว โดยใช้เครื่องมือมาตอบโจทย์ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางคือ code code มากๆ แล้วในที่สุดหวังว่าคนไทยจะผลิตแพลตฟอร์มขายต่างประเทศได้ค่ะจากที่เป็นคนมีบุญค่ะ ที่ได้ถวายงานพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เป็นเวลา สี่สิบ กว่าปี แล้วขณะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ได้สนองงานพระองค์ท่านในด้านการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริ แล้วนอกจากนั้นดิฉันก็กำหนดแล้วก็ผลักดันให้นโยบายการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำรินี้เป็นนโยบายของรัฐบาลนี้เฉกเช่นเดียวกันกับ coding แต่ไม่ใช่นโยบายเร่งด่วนอยู่ที่ข้อ สิบจุดสาม ในนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภา วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีได้น้อมนำเอานโยบาย สิบจุดสาม นี้มาดำเนินการเรียนรู้ทั้งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ จนประสบความสำเร็จพัฒนาเป็นหลักสูตรชลกร บุคคลที่สามารถบริหารจัดการน้ำได้ โดยได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศจากมหาวิทยาลัย และบุคคลในวงการต่างๆ ทั้งอุทกศาสตร์ ทั้ง อุตุนิยม ที่จะทำให้คนสามารถมีความรู้แล้วก็ทราบข้อมูลต่างๆ ที่จะช่วยการเกษตรได้ น้ำคือชีวิต ถ้าไม่มีถ้ามีน้ำแล้วทุกอย่างก็จะตามมา เพราะฉะนั้นจึงเป็นนโยบายที่จะให้วิทยาลัยเกษตรเป็นศูนย์กลางของสถานศึกษา ที่เรียนรู้ด้วยตนเอง ส่งต่อให้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ในชุมชนก็จะส่งต่อให้ชาวบ้าน ถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้สำเร็จแล้วจะแก้ปัญหาสามอย่างค่ะ ก่อนที่จะไปแก้ปัญหาอยากจะเรียนอย่างนี้นะคะว่า สิ่งที่เราบริหารจัดการคือน้ำฝนที่ได้มาฟรี ลงมาในชุมชนในพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นอกเขตชลประทาน ที่ไม่มีองค์กรไหน รับผิดชอบและเป็นพันธกิจขององค์กรใดในราชการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ท่านทรงทำวิจัยพัฒนาแล้วทดสอบอะไรต่างๆ จนจนประสบความสำเร็จด้วยทฤษฎีหลักการ เราก็ส่งให้วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีและประมงไปศึกษา ปฏิบัติสำเร็จแล้วส่งต่อเป็นชลกรต่อไป ชลกรจะสามารถที่จะไปเรียนต่อ หรือจะไปทำงานภาครัฐและเอกชน หรือแม้กระทั่งต่างประเทศก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นหัวใจที่จะต่อยอดไปจนกระทั่งเราสามารถที่จะส่งต่อไปถึงชุมชน สามประโยชน์สามอย่าง หนึ่ง ถ้าชุมชนบริหารจัดการน้ำได้ฟรี ต้นทุนถูก ประหยัด ส่วนร่วมของชุมชน ธรรมชาติช่วยธรรมชาติตามแนวพระราชดำริแล้ว หนึ่ง แก้จนค่ะ ถ้าเกษตรกรหรือนักผู้ประกอบการอุตสาหกรรมมีน้ำ คือแก้จน สอง แก้น้ำหลาก เมื่อน้ำมาเก็บไว้กักไว้ทุกหมู่บ้าน บริสุทธิ์ผุดผ่องก่อนที่จะตกถึงดินที่จะสกปรก เพราะฉะนั้นต้องกักเก็บน้ำเหล่านี้บริหารจัดการให้มันไปไว้ที่นู่นที่นี่ได้ ให้เรามีน้ำใช้ตลอดปีและตลอดไป อันที่สาม แก้น้ำแล้ง เมื่อฝนไปแล้วก็จะไม่แล้ง มีหลายวิทยาลัยนะคะ วิทยาลัย เกษตรเทคโนโลยีที่สระแก้ว เขาบอกตั้งแต่ทำโครงการนี้แล้วไม่มีหน้าแล้งแล้วค่ะ แล้วประชาชนรอบวิทยาลัยก็ได้ประโยชน์ด้วย มีหลายๆตัวอย่างซึ่งสามารถที่จะ ค้นหาได้ว่าเราทำอะไรบ้าง ในที่สุดเปิดเป็น หลักสูตรชลกร น้ำนี้ฟรีจำนวนมากที่เราไม่ได้บริหารจัดการ พูดตัวเลขให้ตกใจเล่น ฝนแต่ละปีที่ลงมาในประเทศไทยหรือหมู่บ้านของท่าน โดยเฉพาะอีสาน ทั้งประเทศตกลงมาร้อยหยดทั้งประเทศเก็บได้ ห้าจุดห้า หยดค่ะ อีสานเก็บได้ สามจุดห้า หยด อีสานมีน้ำมากมาย แต่ทำทำลายเลือกสวนไร่นาลงสู่แม่น้ำลำคลอง เพราะเราไม่บริหารจัดการน้ำฝนที่เทวดาให้มา จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำสนองพระราชปณิธาน ถวายพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ให้ประชาชนมีความอยู่ดีกินดี ดินน้ำป่าคือข้าวปลาอาหารของลูกหลานเหลน
ค่ะ
มาประมาณสองปีที่จะทำคลิปและเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยครูสอนประวัติศาสตร์อย่างสนุกไม่น่าเบื่อโดยใช้สื่อร่วมสมัย
ค่ะ
ขณะนี้ก็มีสิบคลิปแล้ว แล้วก็ใช้ เอ อาร์ เพื่อเรียนประวัติศาสตร์จากธนบัตรนะคะ ก็ได้ดำเนินการสำเร็จแล้ว ช่วงต่อไปนี้เติมต่อยอดก็คือให้นำไปใช้ให้แพร่หลายมากขึ้น เพื่อให้ครูนักเรียนสามารถไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยตัวเองด้วยแอนิเมชันด้วยทริปต่างๆที่จะเดินทางไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศไทย คลิปสิบคลิปนี้จะช่วยท่านช่วยคุณครูสามารถสอนประวัติศาสตร์ได้อย่างสนุกและไม่น่าเบื่อค่ะนักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์ทุกคนคงรู้จัก
ค่ะ
STEM S T E M Science Technology Engineer Math แค่นั้นไม่พอค่ะ ถ้าเราเรียนแค่นั้นเราจะสู้เครื่องไม่ได้ เราจะสู้คนอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอเติม A ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
ระหว่าง E กับ M เราจึงอ่านว่า STEAM ทุกคนเรียน STEM ไม่พอ ต้องเรียน STEAM A นี้หมายถึง Art of Life Art of Living ในการจะทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วเป็นคนที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดี มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ตามวัฒนธรรมของไทย มีความกตัญญูกตเวทิตา มีศีลธรรม มีคุณธรรม ต่างๆ นานานี้อยู่ที่ A ทั้งหมด A นี้จะมีจินตนาการ มีการเรียนรู้ ใช้วัฒนธรรมของเราช่วยในการเรียน STEM เป็น STEAM แล้ว STEAM เนี่ยค่ะจะชนะเครื่อง เนื่องจากเครื่องเก่งมาก เอ ไอ คิดได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง Machine Learning ได้ทุกอย่าง มี เอ ไอ ไอ โอ ที Internet of Things หรือว่า Sensorization อย่างที่ดรสุชัชวีพูดก็ตามเนี่ยนะคะ เราไม่มีทางชนะเครื่อง แต่ว่าถ้าเรามี A เราจะชนะเครื่องค่ะ เครื่องไม่มีเอื้อเฟื้อเกื้อกูล เครื่องจะไม่มีจินตนาการนอกจากคนบอก เครื่องจะไม่มีความรัก เครื่องจะไม่มีความโกรธ เพราะฉะนั้นต้องมี A ซึ่งครอบเอา A ตัวใหญ่ เพื่อให้คนเรียนสเต็มมี A เข้าไปด้วยในหลายมิติ เราจะชนะเครื่อง ชนะประเทศอื่น เพราะอะไร เพราะนี่เป็นต้นทุนทางสังคมของประเทศไทย ที่สั่งสมมาเป็นร้อยร้อยปี ประเทศอื่นจะทำตามก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้การศึกษาต่อไปนี้ ทุกอย่างวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์สังคมทุกอย่าง จะต้องเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันและวัฒนธรรมประเพณีดีงามของไทย ที่เป็นต้นทุนที่เราจะต้องได้รับประโยชน์สูงสุด ในอดีตเรามีเบี้ยน้อยหอยน้อย เราจะส่งเสริมทุกคนเรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไม่ได้ เราก็ไปส่งเสริมคนเก่ง คนมีความสนใจในด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็ลงทุนให้กับทุกคนอย่างเช่น มหิดลวิทยานุสรณ์ วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ ห้องวิทยาศาสตร์ เป็นจำนวนนิดเดียว ต่อไปนี้เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเวทีเปิดโอกาสให้ทุกคน ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม หก จะเรียนคณิตศาสตร์เรียนอะไรก็ตาม แต่จะต้องมีวิทยาศาสตร์พื้นฐานให้กับทุกคนเรียนตามชั้นปีที่ควรจะเรียน ไม่ได้คาดหวังให้เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยี แต่ท่านจะไปเป็นนักอะไรในอนาคต ในชีวิตของท่านในยุค disruption ท่านต้องมี coding และวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐาน
เป็นพื้นฐาน ค่ะ
เพื่อทำให้ท่านสามารถก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยุคดิจิทัลได้อย่างมีภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้ทุกคนไม่ต้องเก่งไม่ต้องสนใจ เรียนทุกคนค่ะ ปีนี้เป็นปีเริ่มต้น เราเลือกประมาณ สองร้อย โรงเรียน ชั้นประถมร้อย มัธยมร้อย เพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คุณครูก็จะได้รับการอบรม แล้วคุณครูที่โรงเรียนเหล่านี้ก็จะไปขยายผล คนละสิบ จึงเป็นวิทย์พลังสิบ จาก สองร้อย เป็น สองพัน เป็น สองหมื่น ภายใน สาม ปี กระทรวงวิทยาศาสตร์ทุกชั้นปี จะมีครูเก่ง ครูที่สอนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีโดยรัฐบาลอนุมัติเงินประมาณหมื่นล้านบาท ให้อุปกรณ์ ให้สามารถเรียนวิทยาศาสตร์ได้ทุกๆชั้นปี ทุกๆคนไม่เลือกว่าคนเก่งหรือไม่เก่ง เพราะท่านต้องมี จะเป็นนักกีฬาก็ต้องมีพื้นฐานวิทยาศาสตร์ เป็นหมอก็ต้องมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี จะเป็นครูก็ต้องมียิ่งต้องมีนะคะ ดิจิทัล digital literacy technology literacy กับทุกๆคน เอาอีกทีก็ได้ ท่านจะเป็นนักอะไรก็ตาม ถ้าท่านมี coding และวิทยาศาสตร์ชีวิตจะปัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็ดิฉันขอชมกระทรวงศึกษาธิการ ที่เราดูแลคนด้อยโอกาส ดูแลคนพิการ เก้า ประเภท เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายนี้มานานแล้ว แต่ว่าเมื่อดิฉันมาดูก็คิดว่าเมื่อเขามีความละเอียดอ่อน เขามีความด้อยโอกาส เราควรจะเพิ่มเติมอะไรเพื่อให้เขาได้โอกาสเท่าเทียม แล้วสามารถที่จะอยู่ในโลกได้อย่างมีความสุข อันนั้นคือ คือเป้าหมาย เด็กที่ด้อยโอกาส ดิฉันก็บอกกับ หลายๆคนแม้กระทั่งมูลนิธิราชราชประชาสมาสัยว่าเด็กด้อยโอกาสที่โรงเรียนราชประชาสงเคราะห์นี้นะคะ เป็นเด็กที่ได้โอกาส เพราะกระทรวงศึกษาให้โอกาสดูแลท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วโรงเรียนเหล่านี้ต่างหากที่สามารถเปิดออนไซต์ได้ในช่วงที่มีโควิด เขาสามารถคัดกรองเอาเด็กเข้าโรงเรียน ครูนักเรียนเข้ามาแล้วห้ามไปไหน ก็เรียกว่า Bubble and Seal เป็นต้นแบบของการเรียนออนไซต์ที่อยู่ประจำของเด็กเหล่านี้ เด็กอื่นๆดูแลแค่ช่วงเวลาเรียน แต่เด็กด้อยโอกาสได้โอกาสดูแลเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ฝึกอาชีพให้ ให้ความรู้สามารถออกไปทำงานได้ ระหว่างเรียนมีรายได้ จบแล้วมีงานทำ ไม่ว่าท่านจะพิการทางสมอง พิการทางสายตาการได้ยินอะไรก็ตาม กระทรวงศึกษาธิการโดยผอ.จี๊บของเรา จะดูแลทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โรงเรียน เป็นการเพิ่มความเท่าเทียม จริงๆมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะเขาได้โอกาสมากกว่าคนนักเรียนปกติ เพราะฉะนั้นจึงเป็นการลดความเหลื่อมล้ำค่ะ ก็เป็นส่วนที่ดิฉันได้ดูแลเด็กพิการในชีวิตก่อนที่จะมาอยู่กระทรวงศึกษา สามสิบ กว่าปี เน้นเข้าใจว่าความยากลำบาก เน้นชมไปที่ไหนก็จะชมทุกคนในความมีน้ำใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือต้องมาจากใจ แล้วเรามี on ที่เราให้เรียน ห้า on เนี่ยฮะ on hand ก็รวมเด็กเหล่านี้ไปด้วย ครูจะไปถึงที่บ้านเลยค่ะ นอกจากครูผู้ ผอ.เอาใบงานไปให้นักเรียนถึงบ้านแล้ว เด็กพิการเด็กด้อยโอกาสได้รับการดูแลจากการศึกษาพิเศษที่ไปดูแลถึงบ้านคือ on hand เลย นี่ก็เป็นส่วน on hand ของกระทรวงศึกษาธิการที่ครอบคลุมคนพิการและคนด้อยโอกาสทุกประเภท ความจริงรัฐบาลมีนโยบายชัดเจนว่า จะให้อาชีวะไม่ว่าอาชีวะเกษตรหรือไม่เกษตร ก็ตามเป็นหัวหอก ในการนำพาประเทศ ก้าวข้ามวิกฤต ในอนาคต เพราะฉะนั้นอาชีวะจึงมีความหมาย ต่อการพัฒนาประเทศในที่สุด ก็ดูแล เกษตรก็ได้ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปให้ ครูเกษตรได้เรียนคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ไอ โอ ที โดรน ทุกๆอย่างเพื่อให้เด็กที่เรียนเกษตร มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพิ่มขึ้น สำหรับวิทยาลัยอื่นวิทยาลัยฐานวิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากที่เราจะผิดคน จะผิด นักเรียนของเราให้มีทักษะทั้งดิจิทัลทั้งเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับอุตสาหกรรมที่จะมาลงทุนในไทย ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นจีนหรือญี่ปุ่น ที่มีโรงงานอยู่ในไทยจำนวนมาก เด็กของเราจบมาแล้ว เรียนไม่ตรงกับที่เขาทำกันในโรงงาน วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ จะผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่ตลาดแรงงานที่จะไม่ตกงาน ระหว่างเรียนมีรายได้ จบแล้วมีงานทำ แล้วเราก็ร่วมกับประเทศต่างๆ มาเพิ่มขีดความสามารถ ของเด็ก อาชีวะฐานวิทย์ และอาชีวะเกษตรเทคโนโลยีและประมง คนจะรวยจะจนโควิดไม่โควิด ทุกคนต้องทานอาหาร เพราะฉะนั้นเกษตรจึงเป็นหัวใจเป็นจุดแข็งของประเทศไทยที่จะใช้วัตถุดิบ เอาไปประยุกต์ใช้กับ Biotechnology Biomedicine Bioengineer Bio ทุกๆอย่าง Bio จึงเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศ เขาบอก Biotechnology คือ Technology of Tomorrow ก็อยากฝากให้อาชีวะทุกอาชีวะจะ Mechatronic จะไฟฟ้าจะคอมพิวเตอร์ Bio คอมพิวเตอร์ นอกจากควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่กำลังจะมา ความตั้งใจของดิฉัน แล้วก็โชคดีที่รัฐมนตรีมอบหมาย ให้ดูหน่วยงานที่ดูถึงคุณภาพของนักเรียน สทศ ดูคุณภาพประเมินความคุณภาพของโรงเรียน สมศ แล้วก็มีสภาการศึกษา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จะชี้แนวทางและบอกว่า ระดับคุณภาพการศึกษาของไทยอยู่ที่ไหน เราถูกตำหนิเสมอว่า คุณภาพของเราไม่ทัดเทียมนานาชาติ เพราะฉะนั้น สภาการศึกษาจึงได้วางรากฐานว่าการ ทดสอบพีซ่า เราจะพัฒนาอย่างไร ท่านรองกวินเกียรติก็ได้เข้ามาช่วยเรื่องอ่านเขียน ให้มีวิจารณญาณนะคะ เราอ่านแล้วต้องได้เรื่อง ไม่ใช่อ่านไม่ได้เรื่องนะคะ ต้องอ่านนี่ก็เป็นทักษะใหม่อันหนึ่งในยุคดิจิทัลค่ะ แล้วนอกจากนั้น รัฐธรรมนูญแล้วก็ยุทธศาสตร์ของประเทศที่ตั้งไว้นะคะ เราดูแลเด็กตั้งแต่เกิด จนถึง สุดท้ายของชีวิต ความสำคัญการวิจัยทั้งในและนอกประเทศต่างชี้ไปตรงกันว่า เราประเทศทุกประเทศจะต้องลงทุนกับเด็กปฐมวัย เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุด คุ้มค่ากว่ามหาวิทยาลัย คุ้มค่ากว่ามัธยม เพราะฉะนั้นทั้งสภาการศึกษาจึงได้จัดพรบ เด็กปฐมวัยผ่านครม.เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำแผน เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังขับเคลื่อนและส่งต่อให้หน่วยงานสี่กระทรวงที่ดูแลเด็กปฐมวัย อันนี้ก็เป็นผลงานที่สภาการศึกษาได้ดำเนินการ แล้วก็จะต่อยอดต่อไป ต่อไปนี้ ทุกๆกระทรวงมหาดไทยหรือว่าพม.ก็จะรับแผนนี้ไปทำเป็นแผนที่ปฏิบัติได้ในแต่ละหน่วยงานรวมทั้งกทม.ท้องถิ่น แล้วทหารด้วยนะคะ ที่ดูแลเด็กปฐมวัย ดิฉันก็เพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะมีบทบาท ช่วยรัฐบาลให้ประสบความสำเร็จได้ คุณพ่อคุณแม่จะต้องดูแลคุณแม่ที่ตั้งท้องเลยค่ะ ต้องดูแลเรื่องอาหารอารมณ์ เพื่อให้ลูกในท้องมีคุณภาพที่ดีขึ้น แล้วต้องแม่ต้องขยันพูดกับลูก ให้ลูกได้มีศัพท์แสง ให้สมองแตกกิ่งก้านสาขาได้ ตั้งแต่อยู่ในท้อง แล้วเมื่อไปถึงอนุบาล ฝรั่งเขาบอกว่า thirty million words คือเด็กที่ได้รับการดูแลอย่างดี โดยพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ย จะทำให้เด็กมีคำที่รู้จักที่ผ่านตา สามสิบ ล้านคำ เขาถึงบอกว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ก่อนจะถึงอนุบาลก็สายเสร็จแล้ว ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เวลาอยู่กับลูก อยู่กับลูกในท้อง ร้องเพลงให้ฟัง อ่านนิทานให้ฟัง พูดคุยกับลูกให้ได้ เพื่อให้เด็ก มีสามารถที่จะรวบรวมคำแสงศัพท์แสงต่าง สามสิบ ล้านคำก่อนที่จะไปถึงอนุบาล ครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ช่วยเนี่ยนะคะ เด็กก็จะเริ่มต้นช้ากว่าเขา สามสิบ ล้านคำ คุณพ่อคุณแม่จะต้องทำกิจกรรมงานบ้านงานครัวและงานสวน ที่ไม่ต้องลงทุนทุกคนมีอยู่แล้วงานอะไรได้ก็ให้เด็กร่วมทำด้วยความสัมพันธ์ของพ่อแม่กับลูกตั้งแต่กอดตั้งแต่อุ้มไม่ต้องมีเวลาเยอะแต่ต้องเป็นเวลาที่มีคุณภาพ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีเงินไม่มีซื้อเครื่องซื้ออะไรไม่มีเงินซื้อเลโก้เป็นกล่องใหญ่ ห้าพัน ชิ้น เครื่องครัวค่ะเลโก้เครื่องครัว เป็นเลโก้ที่ดีที่สุด มีลักษณะรูปร่างแตกต่างกันเอาเลโก้เครื่องครัวสร้างจรวดก็ได้ เด็กก็ไปคิดวิเคราะห์วางแผนเชิงวิทยาศาสตร์เชิงคณิตศาสตร์สร้างจรวดให้แม่ ไม่สร้างจรวดสร้างบ้าน ให้แม่ก็ได้ใช้ขวดน้ำจานชามกระทะตะหลิวทุกๆอย่างให้เด็กมีจินตนาการจากเครื่องครัว ที่จะสร้างอะไรก็ได้ ให้เป็นที่ชื่นใจของพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะได้ชื่นใจได้อยู่กับลูกเงินซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กเยาวชนอันนี้จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ